สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชาวเน็ตชื่นชมเพียบหลังเจนนี่ได้หมด รีบขอโทษหลังแฟนคลับเอื้อมมือมาจับน้องยูจิน แต่โดนพี่เลี้ยงปัดออก เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ก้าวข้ามผ่านทุกดราม่าจนปัจจุบันทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นที่รักของใครหลายๆคน โดยความจริงใจกตัญญูเลี้ยงดูครอบครัว และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเจนนี่และยิวฉัตรมงคลก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องยูจิน ที่เรียกได้ว่าทำเอาบรรดาพี่ป้าน้าอาหลายๆท่านตกหลุมรักเข้าเต็มๆในความน่ารักของน้องยูจินล่าสุดทางด้านผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปหลังบังเอิญเจอเจนนี่และน้องยูจินที่สนามฟุตบอลและในคลิปได้เห็นมีแฟนคลับที่เอ็นดูในความน่ารักของน้องยูจินและจะเอื้อมมือมาจับที่แก้มทันทีที่ทางด้านพี่เลี้ยงเห็นรีบคว้ามือปัดออกเบาๆพร้อมบอกว่าไม่จับน้องนะคะน้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลทางด้านเจนนี่รีบขอโทษหลังแฟนคลับเอื้อมมือมาจับน้องยูจินแต่โดนพี่เลี้ยงปัดออกพร้อมกล่าวว่าขอโทษทีน้องไม่สบายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลยพร้อมกับยิ้มให้หลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไปต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเจนนี่ว่าน่ารักมากๆรีบขอโทษ เอฟ ซี ทันทีพร้อมกับชื่นชมมือที่ห้ามจับแก้มน้องว่าเร็วดีมากขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ